สมบัติพัสถานนะคะที่ยิ่งใหญ่หรือมากมายเพียงไหน ก็ไม่สำคัญเท่ากับชีวิตของคนเป็นแม่ค่ะ วันนี้นะคะ คุณดาหวันอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ หัวอกของความเป็นลูกที่กตัญญูมากๆ ได้ร้องขอชีวิตคุณแม่1 นาทีขอให้แม่มีชีวิตอยู่กับเราก็ยังดี พี่แหม่มได้ดูแลครอบครัวของคุณดาหวันนะคะ จนปัจจุบันนี้คุณแม่ที่เป็นมะเร็งปากมดลูก ที่นอนติดเตียง แข็งแรง แล้วก็ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ คุณดาหวันก็กลับไปทำงานได้เหมือนปกติค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ พี่แหม่มก็ไม่เคยละทิ้งผู้ป่วย วันนี้พี่แหม่มส่งคุณเกตทีมงานพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็ง ไปเยี่ยมครอบครัวของคุณดาหวัน ว่าปัจจุบันนี้คุณแม่และคุณดาหวันมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่กันอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
อยู่กับหนูนะ อยู่กับหนูก่อน ถึงมันจะเป็นพรุ่งนี้อีกวันสุดท้ายเราก็อยากทำไง
พี่ดาหวันสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย
จำได้ค่ะ
เกตทีมงานพี่แหม่มวันนี้พี่แหม่มบอกว่าให้มาติดตามอาการของคุณแม่พี่ดาหวัน
ค่ะ แม่พี่แข็งแรงขึ้นเยอะเลยแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงเนาะดีเนาะ
ค่ะ
คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน
ได้เลยค่ะคุณแม่อยู่นี่ค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่ถามหน่อยยังดูแข็งแรงอยู่เลย
อายุ 68 ค่ะ
68แล้วตอนนี้ผลเลือดเป็นยังไงบ้างคะพี่ดาหวัน
ผลตรวจไม่มีค่ามะเร็งแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ไปพาคุณแม่ไปคุยกันดีกว่าค่ะ
นี่ค่ะ ผลตรวจล่าสุดเลย เดือนกุมภาค่ะ
กุมภาเนาะตอนนี้นะคะค่ามะเร็งค่าตับค่าไตคุณแม่ทุกอย่างตอนนี้เป็นปกติหมดเลยคุณแม่ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ดี
ดูแลก็คือกินยา แล้วก็ ทานข้าวก็คือทานแบบ ไม่เผ็ดไม่เค็ม
อย่างที่คุณแหม่มแนะนำมาค่ะ พี่จะเข้าไปเช็คพวกกลุ่มอาหารตลอดว่ากินอะไรได้บ้างค่ะ
แล้วการทานสมุนไพรพี่แหม่มคุณแม่มีวิธีการแบ่งทานยังไงบ้างในช่วงนี้
แบ่งทานก็คือ3 มื้อ
ค่ะ
งากิน 3 เม็ด
วันหนึ่ง 3 เม็ดจ้ะตอนที่แย่คิดว่าตัวเองจะตาย
ค่ะ
จ้ะแล้วตอนเนี้ยดีมาก
อืม
<laughs> ดีมากๆเลยจ้ะ
ฟังแล้วชื่นใจนะคะดีมาก
ดีมากจริงๆ
ขอบคุณคุณแหม่มด้วยนะคะที่ มันปลื้มใจค่ะ มันปลื้มใจมาก แม่ไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะกลับมาแบบนี้
ค่ะ
พอแม่ไปตรวจมา หมอบอกว่าไม่มีค่ามะเร็งแล้วนะคุณป้า โห ใจ ฟูเท่าหม้อนึ่งเลย
โล่งเลยเนาะ
ค่ะโล่งโล่งมาก
แล้วพี่ดาวันเป็นยังไงบ้าง
พี่ดีใจตั้งแต่ตอนที่แม่พี่ดีขึ้น ขอบคุณคุณแหม่มที่แบบทำยาดีๆออกมาให้คนที่แบบจะตายวันนี้จะตายพรุ่งนี้ได้อยู่ต่ออีกเดือนหนึ่ง2
ค่ะ
เดือน3 ปี4 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากที่คลิปออกไปแล้วนะคะที่พี่ดาหวันได้พูดถึงคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้คนติดต่อพี่เข้ามาเยอะนะ เมื่อไวๆล่าสุดเขาก็มานั่งคุยกับแม่ แม่ก็บอกไปว่าต้องสู้นะ
อืม
ต้องสู้นะ ต้องสู้ อย่าไปกลัว อย่าไปท้อ แต่กินยาแรกๆอ่ะมันจะปวด มันจะเจ็บ ต้องทน
ค่ะ
ต้องทนก่อน
อืม
เขาก็บอกว่าปวด
คุณแม่ปวดไหมคะตอนนั้น
ไม่ ตอน
ที่ทาน
แรกกินน่ะที่ทานน่ะ ปวดมาก
อืมแต่คุณแม่ก็ยังทาน
ใช่ 2 วัน ปวดแค่2วันนะ
อ๋อ
พอวันหลังมาก็กินอีกลูกเอามาให้กินอีก ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็เดินได้ขายของเลย
อืมก็เหมือนกับพวกเราทั้งหมดเลยนะคะได้ร่วมกันเป็นสะพานบุญกับพี่แหม่มในครั้งนี้พี่ดาหวันอยู่ในกลุ่มไลน์ก็จะเห็นการแนะนำของคุณหมออยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ อยู่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณแหม่มเนี่ยก็จะบอกตลอดว่าให้คอยดูแล ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยทุกคนรวมถึงคุณแม่พี่ดาหวันวันนี้มีโอกาสได้มาหาถึงบ้านเลยแล้วก็ดีใจมากที่เราได้เห็นคุณแม่จริงๆจากในคลิปใช่ไหมแล้วมาดูคุณแม่คือแข็งแรงมากนะคะสัญญาแล้วว่าจะดูแลตัวเองแบบนี้เดี๋ยวมีโอกาสวันไหนพาคุณแม่ไปเจอพี่แหม่มบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เจ๊แม่แข็งแรง
นี่ TikTok แม่เหรอคะเนี่ย
ค่ะคนกินอาหารดังนั้น <laughs> คนติดตาม10 คน
จากที่พี่แหม่มได้เห็นรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของคุณแม่กับคุณลูกระหว่างคุณแม่แล้วก็คุณดาหวัน คุณแม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ คุณดาหวันก็กลับไปทำงานได้ตามปกติ พี่แหม่มรู้สึกสุขใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ แฟนเพจสามารถติดตามชมเรื่องราวดีๆแบบนี้เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งทุกๆคนได้ที่เพจพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็ง มีทั้งกำลังใจสาระความรู้ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับโรคมะเร็งได้ แล้วก็ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติบนโลกใบนี้ต่อไปค่ะ